สอบถามมช ในปัจจุบันนี้แบบสอบถามมักเป็นแบบออนไลน์ในการสำรวจและเก็บข้อมูล เนื่องจากสะดวกต่อการเก็บข้อมูล ทำให้มีการเผยแพร่แบบสอบถามไปในพื้นที่ต่างๆ ที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก เพื่อให้ได้จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามที่ต้องการ แต่เนื่องด้วยพื้นที่เหล่านั้นมีผู้เผยแพร่ข่าวสารที่หลากหลายและมีจำนวนมากต่อวัน ในบางครั้งอาจเกิดการตกหล่นของแบบสอบถาม จากปัญหาดังกล่าว ผู้เสนอโครงการจึงมีแนวคิดที่จะนำพื้นที่ออนไลน์ ที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก และสะดวกต่อการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการสร้างเพจเฟซบุ๊กขึ้นมา เพื่อให้บริการเผยแพร่แบบสอบถาม โดยไม่ทำให้เกิดการตกหล่นของแบบสอบถาม และสร้างแรงจูงใจให้มีผู้เข้ามาตอบแบบสอบถาม ตามจำนวนความต้องการของเจ้าของแบบสอบถาม
Solution หรือการแก้ปัญหา การสร้างเพจสอบถามมช เพื่อเป็นพื้นที่ให้การอำนวยความสะดวกแก่ผู้ตอบแบบสอบถาม และผู้ที่เป็นเจ้าของแบบสอบถาม ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ถ้าสนใจลงแบบสอบถาม สามารถทักสอบถามราคากับแอดมินได้ทางช่องแชท ทำการชำระเงินและส่งหลักฐานมาในทางช่องแชท และรอแอดมินทำการตรวจสอบ แอดมินจะทำการโพสต์แบบสอบถามให้หน้าเพจ